จะรักคุณแม่ของฝ้ายเหมือนแม่ของป๊อกเองเลยครับ
ขอบใจนะป๊อก
ครับ
กลับก่อน เดี๋ยววันหลังค่อยมานะครับ
จ้ะ
<laughs>
แกรู้ไว้ด้วยนะ ว่าเขาอะเคยเป็นผัวฉันมาก่อนที่จะเป็นผัวแก
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้า แม่ดีใจจริงๆนะ ที่เราทั้งสองคนน่ะเป็นฝั่งเป็นฝาสักที ลูกสาวแม่ ก็จะได้มีคนดูแล อย่างน้อยอ่ะป๊อกก็จะได้ดูแลแม่ ป๊อกก็จะได้ดูแลฝ้ายแทนแม่นะ
แหมแม่ หนูบอกแม่กี่ครั้งแล้วว่าหนูอะดูแลตัวเองได้ ถึงหนูจะไม่มีใครอะหนูก็อยู่กับแม่อย่างเงี้ยไปจนแก่
ไม่เอาไม่เอา ลูกสาวแม่โตเป็นสาวแล้วก็ต้องมีครอบครัว และที่สำคัญต้องมีหลานให้แม่อุ้มเร็วๆด้วยนะ บ้านเราอาจจะได้ไม่เหงา ยังไงแม่ก็ฝากป๊อกช่วยดูแลฝ้ายด้วยนะลูก
ได้สิครับแม่ ป๊อกสัญญานะครับว่าจะดูแลฝ้ายเนี่ยเป็นอย่างดี แล้วก็ จะรักคุณแม่ของฝ้ายเหมือนแม่ของป๊อกเองเลยครับ
ขอบใจนะป๊อก
ครับ
แม่ลูกแม่โตเป็นสาวแล้ว
น้องฝ้าย นี่ได้ข่าวว่ามีผัว เอ้ยไม่ใช่สิ มีสามีแล้วเหรอจ๊ะ แล้วแต่งงานกันหรือยังอะ
แต่งแล้วค่ะ
เฮ้ย
พี่มีอะไรหรือเปล่าคะ
อุ้ยไม่มีอะไรหรอกจ้ะ คือแบบพี่ก็เป็นเพื่อนบ้านอะเนาะ ก็อยากจะมาร่วมแสดงความยินดี โอ้แต่ว่าจะว่าไปเนี่ย สามีน้องเนี่ยหน้าตาคุ้นๆเนาะ เหมือนแบบพี่เคยเจอที่ไหนนะ เดี๋ยวพี่นึกก่อนแป๊บนึง คุ้นๆว่าเหมือนกับแบบ ที่ไหนนะ แบบ
ยังไม่อยากกลับเลยอ่ะ
กลับก่อนเถอะวันนี้มืดแล้ว
ไม่กลับไม่ได้เหรอ
เดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่ก็ได้
อืมก็ได้ โอ้ยไม่อยากกลับจริงๆนะ
กลับก่อน เดี๋ยววันหลังค่อยมานะครับ
จ้ะ
<laughs>
อืม บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ขับรถดีๆนะ
โอ้โห มีผัวเด็กหล่อซะด้วย ไอ้เจ๊นี่ไม่ธรรมดา อ๋อใช่พี่นึกออกแล้วน้องฝ้าย เอา น้องฝ้าย โอ้ยน้องฝ้ายอ่ะพี่ก็ไม่ได้รู้ความจริงเลยว่ามันใช่หรือไม่ใช่ แล้วตกลงมันใช่หรือว่าไม่ใช่วะ ใช่ไหมอ่ะ น้องฝ้าย โอ้ย
โอ้ เดี๋ยวไปนั่งพักก่อนนะคุณนะ ค่อยๆเดินนะคุณ โอ้ย เป็นยังไงบ้างอะดีขึ้นหรือยัง
ก็ค่อยยังชั่วแล้วล่ะ
ยังแพ้หนักอยู่อีกเหรอฝ้าย แล้วหมอเขานัดอีกทีเมื่อไหร่อ่ะ
วันนี้จ้ะแม่
ฮะ วันนี้เหรอ ปอก็ลืมไปเลยอะ แล้วอย่างนี้จะทำยังไงอะเดี๋ยวปอก็ต้องพาแม่ไปต่างจังหวัดด้วยอะ เอาไงดีอะคุณแม่
ก็นั่นน่ะสิ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวแม่โทรไปเลื่อนนัดลูกค้า เราจะได้พาฝ้ายไปโรงพยาบาลกัน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ เดี๋ยวฝ้ายไปเองได้ โรงพยาบาลอยู่ใกล้แค่นี้เอง เดี๋ยวนั่งแท็กซี่ไปได้ค่ะ
มันจะดีเหรอฝ้าย
ดีสิ โรงพยาบาลใกล้แค่นี้เอง ฝ้ายไปได้
งั้นก็แล้วแต่ฝ้ายแล้วกันนะลูก คลื่นไส้อยู่ไหมลูก
นิดนึงค่ะ
น้องฝ้ายหุยไปไหนมาล่ะจ๊ะแต่งตัวสวยเชีย
พอดีว่า ฝ้ายไปหาหมอมา หมอนัดตรวจท้อง
อ๋อแล้วทำไมไปคนเดียวล่ะผัวไปไหนทำไมไม่พาไปด้วยล่ะ
พอดีว่าแฟนฝ้ายเขามีธุระกับแม่วันนี้เขาต้องพาแม่ไปทำธุระที่ต่างจังหวัด ก็เลยไม่ว่างพาไป
มีธุระเหรอ คงเป็นธุระสำคัญมากแล้วสิ พี่เห็นจากบนหน้าต่างนะ กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันแบบนัวกันเลยแบบนัวอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกพี่ก็คิดว่าเป็นผัวแม่ อุ๊ย พี่พูดอะไรออกไปเนี่ย ปากไม่ดีเลย พูดอย่างนี้ฝ้ายก็เครียดแย่ ไม่พูดละไม่พูดละ คนกำลังท้องกำลังไส้เนาะ เดี๋ยวพี่ไปจ่ายตลาดก่อนนะ บาย
โอ้ยอย่าทำแบบนี้สิอย่าดี โอ้ย อย่าดี โอ้ย โอ้ย มีความสุขจริงๆเลยอ่ะ เราอะจะอยู่กันอย่างเงี้ยไปตลอดไปเลยนะ อืม
ฝ้าย
ทำไมทุกคนทำกับฝ้ายแบบนี้
ฝ้าย ฝ้ายฟังแม่ก่อนนะลูก มันไม่ใช่อย่างที่ฝ้ายเห็นนะ ฟังแม่อธิบายก่อนนะ
พอเถอะแม่ ขนาดนี้แล้วอะ แม่ยังต้องอธิบายอะไรอีกเหรอ หนูไม่คิดเลยนะ ว่าแม่แท้ๆของหนู จะแย่งผัวของลูกในลงคอ หนูถามจริงๆนะแม่ แม่ยังมีความเป็นคนเหลืออยู่หรือเปล่า
แกรู้ไว้ด้วยนะ ว่าเขาอะเคยเป็นผัวฉันมาก่อนที่จะเป็นผัวแก
แล้วแม่ให้ผู้ชายคนนี้มาแต่งงานกับหนูทำไม
ก็เพราะฉันรักเขา และฉันก็รักแก ฉันอยากให้เราสามคนได้อยู่ด้วยกันไปตลอด ฉันทำเพื่อแกนะฝ้ายแม่รักฝ้ายนะ
แต่หนูเกลียดแม่ แม่เข้าใจไหม หนูเกลียดแม่ หนูเกลียดแม่
ไม่กลับมาก่อนลูก ไม่
ผมไปก่อนนะ
เพราะความเห็นแก่ตัวของฉันแท้ๆ ฉันไม่เหลืออะไรเลย